1
สวัสดีครับผมนายวรชัยที่นะครับนักศึกษามหาวิทยาลัยเนชั่นจังหวัดลำปางนะครับผม คณะเทคโนโลยีสารสนเทศสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ กับเรื่องปัญหาชายแดนภาคใต้เนี่ยมันเป็นปัญหาที่ทุกคนต้องเข้าใจเนาะว่าเป็นปัญหาความรุนแรงระดับชาติซึ่งผมก็มีความแบบ ติดเตือนในใจว่ามันอันตรายมันน่ากลัว ไม่อยากจะไปเที่ยวเนี่ยครับพอมีโครงการ รถไฟขบวนสันติภาพสุขครั้งที่ 6 ซึ่งชุมนุม สันติใจอาสาได้จัดโครงการนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งมอนิชั่นเราก็ได้เป็นผู้ประสานงานและได้เข้าร่วมกิจการโครงการ ทำให้ผมเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะบางทีสถานที่เที่ยวคนทางนู้นกับบุคลิกแต่ละคนเนี่ยมันต่างกันครับคนส่วนใหญ่เขาเป็นคนน่ารักครับสถานที่น่าเที่ยว อันนี้ผมว่าการทำกิจกรรมทุกวันนี้ครับอยู่ร่วมกันมา 7-8 วันเนี่ยมันมีความสุขมากเลยครับ มันทำให้ผมเนี่ยเปลี่ยนทัศนคติของผมมันทำให้แบบ ภาคใต้มันไม่ได้มีแค่ระเบิดนะ มันไม่ได้แค่การก่อการร้ายกันฆ่ากันนะมันมีทั้งสถานที่ท่องเที่ยวอาหารประเพณีวัฒนธรรมการแสดงแล้วก็มี ประชาชนที่เขาเรียกว่า มีน้ำใจต่อกันเนี่ยครับ ทั้งหมดนี้ก็ได้จากโครงการนี้แหละครับขอบคุณครับ